สวัสดีค่ะ ไกด์สุพิยาจะพาเที่ยวอุทยานเมืองเก่านะคะ อันดับแรกเรามาดู อันดับแรกก่อนเราจะเที่ยวอุทยานเมืองเก่าเราต้องมาดูแผนผังก่อนนะคะ แผนผังอุทยานเมืองเก่าจังหวัดพิจิตรที่เราเห็นนี่คือเป็นตัวเก่านะคะ ที่ยังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจะมีสภาพเป็นแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวนี้หายากมากเลยนะคะ แล้วก็ ภูมิใจนำเสนออยู่อย่างหนึ่งนะคะ เป็นต้นจามจุรีที่ต้นใหญ่มาก ต้นจามจุรีที่เราเรียกกัน ในภาษาชาวบ้านว่าต้นฉำฉานะคะ ลองดูนะคะ มีขนาดต้นที่ใหญ่แล้วปีกไม้ที่ลอกออกมาเนี่ยบ่งบอกได้เลยนะคะว่าเป็นเอ่อมีอายุที่ว่านานมาก อืม แผ่กิ่งก้านสาขาและให้ความร่มเย็น ที่นี่นะคะจะเป็น สถานที่ที่มีต้นไม้ เยอะมาก แล้วก็อีกที่หนึ่งซึ่งเราเห็นอยู่บริเวณด้านขวามือนะคะ เป็นอาคารสีขาวๆศาลาสีขาวๆนั่นเป็น ศาลหลักเมืองนะคะ ซึ่งจะอยู่ภายในบริเวณเดียวกันหมดเลย ถ้าได้มาเที่ยวชมนะคะ จะเป็น ความคุ้มค่าอย่างมาก เพราะว่าจะมีอุทยาน เมืองเก่ามีวัดโบราณมีโบสถ์นะคะ มี ศาลหลักเมืองอยู่ด้วยกัน ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้มาเที่ยวจังหวัดพิจิตรนะคะ บ๊ายบาย